ยังใช้บวกแปดอยู่เลยนะ W อ่ะ อยากได้บวกเก้า แต่เห็นในส่องมัน สามสิบ เอ็ม เมื่อวานนี้นะ เห็น สามสิบ เอ็ม ไม่รู้จะแพงไปไหน แค่ในส่องก็แพงแล้วอะ ตีเอง จริงเหรอ ตีเองเลยเหรอ ตีเองมันจะหมดเยอะนะ ตีเองมันจะหมดเยอะเอานะ ขอลองหน่อยละกัน สัก อ่า ขอลอง ขอลองสักสามสี่ที เผื่อมันติด ไหนวะ เนี่ย ถ้าหนึ่งทีติดนี่ก็ว้าวมากเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ ลองลอง เฮ้ย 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 สองใบถ้วน เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย สองใบถ้วน ฮะ เอ้า ฮะ อะไรวะ เฮ้ย เขาปล่อยเลทเหรอ หรือยังไง เฮ้ย ยังไงครับเนี่ย เฮ้ย ยังไงครับเนี่ย เอ้า สองใบอ่ะ เอ้า เฮ้ย งง สองใบเอง